โอ้ อัดถ้าเป็นอัดในวินาทีแรกมันก็จะแหลกๆอ่ะก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับผมอยู่เป็นภาษาครับ วันนี้นะครับ เราได้ลาพิสมาแล้วกันเนาะเราก็จะมา เราก็จะมา enchant กันนะครับ อะไรบ้าง เราแตก ออกก่อนนะฮะ แตกเสร็จแล้วโอเค1 2 3อ่ะ อ๋อ Breaking efficiency เหรอ เราต้องทำอันนี้อีกนะคะมันจะได้ดูดความรู้ไปเยอะ เดี๋ยวเราก็จะ มาทำด้วยอะไรนะ ไปฆ่าวัว หนังหน้า หนัง คนนั้นแหละหนังหน้านะครับอันหนังหน้าคือ เรียกว่าอะไรหนังหน้าถ้าหนังหน้า ถ้าเป็นหนังหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังหน้าจะอยู่ในกล่องไหนนะครับแต่ถ้าอีกหนังหน้านึงก็คือ ไม่อายอ่ะเข้าใจไหม เก็บไว้ก่อน โอเค มาอยู่ในกล่องนี้จะอยู่ในกล่องนี้ กล่องนี้ ไม่ <gasps> ไม่รู้แล้วมันไปไหนโอ้ยทิ้งลงลาวาเลย โอ้โห เอาไปซ่อมทั้งสองเลยแล้วกัน นะ วิธีซ่อมอาวุธก็ซ่อมง่ายๆนะครับ โดยการเอาอุปกรณ์ของคุณแล้วก็ อุปกรณ์ที่ด้วยกันนะครับอย่างเช่น iron pickaxe นี้นะครับ ก็คือมันคือ pickaxe เหล็กก็ต้องทำด้วย iron ingot ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา iron ingot ไปนะครับ หรือว่ามันจะมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีที่2นี่ก็คือ ถ้าเรามี pickaxe 2อันมัน ก็คือเหลือเกณฑ์น้อยๆเท่านี้ นะครับมี2อันเกณฑ์เท่านี้แล้วเราสมมุติว่า ดาบเนี่ยเป็น pickaxe ทั้ง2อันนะครับ มันก็จะรวม damage กันแล้วก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับผม โอเค มาซ่อม pick ไม่ใช่ซ่อม pickaxe ด้วยอันนี้ ทำไมใช้เวลเจ็บจังเลย ใช้ไปหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ได้ของดีมา เริ่มเก็บไม่เข้าเดี๋ยวต้องแยกหิน ชึบชึบชึบโอเค เก็บดาบไว้ก่อนอ๋อ ดูเลื่อนยากๆนี้นะ โอเค ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนี้ อ่ะโอเคนะครับ ชึบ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 โอเค ทำให้มันได้ damage ก่อนนะครับผม นี่แบบนี้ โดดแล้วก็เปิดนะ เนี่ยป้ายมันกันเอาไว้ไงมันเปิดไม่ได้ นะ มันไม่ใช่สองกล่องนี้เปิดได้แล้วมา มันไปอยู่ตรงกล่องที่สองใช่ไหมแล้วก็ นะครับ โอเค ฟูดฟูดฟูดต้องการอาหาร กินแครอทไปก่อนแล้วกันเนาะ เอา ไม่ต้องให้เต็มมาก นะ โอเคต้องไปฆ่าวัวมาใช่ไหม เราก็ใช้เป็นดาบ ใช้เป็นดาบหิน น่าจะใช่ ดาบเหล็กนะ มาแล้วนี่คืออะไรแครอททองซุปกระต่ายอ๋อโอเค โอเค แล้วเราก็ลุยกัน นะครับ วัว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  อุ๊ยอุ๊ย อีไม่ขึ้น เลย เจอวัวแล้ว เอาหมูไปด้วยก็ได้ นะครับ ตักซะอุ๊ยอุ๊ย ต้องตายต้องตาย เย้มันไม่ได้อะมันเข้ามาคลิก คลิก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 คว้างอะคลิกติ๊ก มันก็จะตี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  อย่างนี้เลยอะนะ ยังง่าย เลย นะครับไม่ drop เลย โอเค ไอ้วัวนี่ขายาว ฆ่าทีไรก็ ไว้ตุ๊กตุ๊กวิ่งไว้วิ่ง อุ๊ย นี่ ไอ้จะฆ่ามันอีกแล้ว แง่เจอกระต่ายตัวหนึ่งแล้วแต่เราจะไม่ฆ่า เดี๋ยวเราจะหาอีกตัวหนึ่งแล้วมาผสมพันธุ์กัน นะครับผม ไม่ดรอปเลย เฮ้ย กระต่ายตัวนั้นเปล่า น่าจะเป็นตัวตัวกันนะ ว่า โอ้ยเลย จากตามที่สืบหาค้นหามานะครับ ก็คือ มีแค่ตัวกระต่ายตัวเดียวนั่นแหละนะไม่มีกระต่ายตัวไหนหรอก ลักยาส กลับไปนอน โอ้ย นะครับ เป็นหวัดเป็นง่วง นะ เมื่อตอนเช้า วันนี้นี่แหละครับก็คือวันนี้มันเป็นวันพุธ นะ คือปวดหัว นะครับก็ ไปเรียนไม่ได้เลย คือไปเรียนได้แล้วก็คือว่าคาบจะไป ทานข้าวพอดีโอ้นั่ง ร้องไห้โอ้มันปวดจริงๆครับนี่ นั่งร้องไห้เลย ผม โอ้ตายแล้ว เป็นอะไรวะเนาะวันนี้ นะครับ โอเค ชึบ ชึบโอเค หมดไว้ตรงนี้กันแล้วกันเราจะ เอาเนื้อนะครับ มีกล่องเยอะๆอย่างนี้มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้นะครับผม โอเค ชืบ ชืบชืบชืบ แอปเปิลนี่ลูกเดียวครองโสดมาแต่นานเลย นะครับเนี่ย เงียบ หนึ่ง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  นี่ทั้งสองอันนี้10ด้วยกัน9 9 9ด้วยกัน มันจะอะไรลงเอยขนาดนั้น นะครับ โอเค วัวมันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าข้าวแดงแกงร้อนมันมา เยอะมากนะครับแล้วมันก็ไม่ drop ให้เลยแล้วก็ คิดไม่ถึงเลยว่า จะมี ว่าจะทำชั้นหนังสือก็ อะไรมันรกอ่ะแล้วเอาไปทิ้งอ่ะ ลืมตัวกันเลยอ่ะ เดี๋ยวกระโดดไปเอาของด้วยเลย วันนี้ก็ไม่ใช่ Anvil แล้วนะครับมันคือ อะไร Anvil เนี่ยเป็น Anvil เป็น Anvil ระดับ2นะ Anvil อะไร กำลังจะพังนะ ชูการเคน ต่อไป ทิ้งก่อนนะครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ก็จากคลิปที่แล้วนะแบตยังไม่ได้ชาร์จเลย สี งานพืชงานผักสวนครัว เนี่ยเต็มสแต็กพอดี เยอะเลย หนังสือออกมาอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้ เก็บ ก็ ล่วงแต่ว่าก็ทำได้อันหนึ่งก็ชื่นใจเลยนะครับแล้วคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะก็คือ ทำเกินไม่ได้15 นาทีนะครับเพราะ YouTube มันกำหนด ผีบ้าผีบออะไรมา จะใส่กันตรงนู้น โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็กด Like กด Shear กด Subscribe กด follow ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย